คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลมาแล้วครับเลขอาจารย์ดุ่ยภรัญงวด สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดอาจารย์ดุ่ยภรัญได้โพสต์ภาพของอาจารย์ดุ่ยภรัญพร้อมตัวเลขงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ พร้อมทั้งระบุข้อความว่าสนับสนุนสลากรัฐบาลอ่านให้เข้าใจนะครับตัด สามเจ็ดเก้าเจ็ด ออกไปจะเหลือ หก ชุดตามสูตรเต็มมันติดมาแบบนั้นครับให้ตัดทิ้งงวดนี้ผมเน้น หนึ่ง สี่ สาม สี่ เก้า สี่ สาม ชุดนี้ครับถ้าให้แยกจะได้แบบนี้ครับเหนือ สาม สี่ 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 เก้า สี่ ใต้ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด แต่ส่วนตัวผมเล่นรวมเหนือใต้ทั้งหมดนะครับกองสลากไม่มีผลลัพธ์ตายตัวเหมือนสูตรเลขจะมาหรือเปล่าผมไม่รู้โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามด้วยครับอาจารย์ดุ่ยบอกว่าแยกมาเหนือใต้นะครับส่วนตัวของอาจารย์ดุ่ยเล่นเหนือใต้รวมทั้งหมดเลยนะครับเราไปดูครับตัวเลขที่อาจารย์ดุ่ยได้โพสต์ลงไปครับนี่มากันแล้วครับ สิบหก มีนาหกสี่ อาจารย์ดุ่ยให้เลขชุดสองตัวมาทั้งหมดทั้งมวลแปดชุดนะครับได้แก่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ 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 เจ็ด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ครับแต่อาจารย์ดุ่ยบอกว่าตัดชุด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด ออกไปครับนี่ครับที่ขีดออกไปนะครับก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะครับเหนือใต้ได้เลยนะครับแต่อาจารย์ดุ่ยให้ชุดสามตัวมาอีกนะครับได้แก่ หนึ่ง สาม สี่ ศูนย์ เก้า สี่ ครับก็หกประตูกันได้เลยนะครับงั้นก็ขอขอบคุณอาจารย์ดุ่ยภรัญนะครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยให้มาฝากท่านผู้ชมนะครับจะได้มีโชคมีชัยด้วยกันในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ นี้นะครับขอบคุณอาจารย์ดุ่ยภรัญครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก มีนาคม หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ